เขาซื้อกันเยอะแยะนะการศึกษานะวุฒิการศึกษาเนี่ยแล้วตำแหน่งในสภาเขาก็ซื้อกันเยอะแยะเราก็เลยถามกลับไปว่านี่เป็นความคิดของพี่จริงๆใช่ไหม เป็นความคิดที่คุณออกมาต่อต้านออกมาช่วยเหลือคนอื่น ผู้ชายนะคะที่พูดน่ะเราก็เลยงงว่าเฮ้ยความคิดแบบนี้เนี่ยสำหรับคนที่เป็นผู้นำและเป็นอินฟูเนี่ยไม่ควรที่จะหลุดออกมาจากปากเราก็เลยรู้แล้วว่าเขาต้องช่วยเหลือกันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เลยอ่ะไม่ให้เรายุ่งเรื่องคดีของเขาหรือว่าเรื่องงานของเขาเราก็ไม่ยุ่งค่ะแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย
ครับเห็นพี่ปุ๊กกี้บอกว่าตอนที่ออกมาเนี่ยยังคุยกันดีๆอยู่เลยแล้วสาเหตุจริงๆที่พี่ปุ๊กกี้ออกมาเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ค่ะ ใช่ ซ้อลักเลยค่ะซ้อลักเลยเราก็ได้ฟังจากพี่กอไก่ด้วยนะคะพี่เกรซนะคะพี่เกรซซึ่งเดี๋ยววันที่10นี้เขาก็จะกลับมานะคะซึ่งหลักฐานของเขาก็เยอะอยู่เราก็เห็นหลักฐานทั้งฝั่งนั้นแล้วก็ของซ้อลักด้วยแล้วก็ของพี่ๆของเพื่อนๆที่เคยทำงาน มาก่อนแล้วก็ผู้เสียหายเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยเราช่วยเหลือคนผิดอยู่หรือเปล่าเราอยู่ข้างคนผิดอยู่หรือเปล่าเพราะว่าณก่อนหน้านี้เราปกป้องเขามาตลอดนะคะแต่ทีนี้เนี่ยในที่ทำเนี่ยเราเห็นว่าเขากระทำผิดกับคนในค่อนข้างที่จะเยอะก็เลยไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าผิดก็ว่ากันไปตามผิดแต่จะเอาคุณเนี่ยเอาซ้อลักเนี่ยไปติดคุกหรือว่าไปยัดเยียดความผิดเพียงคนเดียวเนี่ยไม่ได้ถ้าผิดต้องผิดคู่กันอันนี้คือเราอยู่ตรงกลางนะ ผิดก็ผิดคู่กันแต่หลายๆคนก็เลยเบี่ยงเบนประเด็นไปว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเราก็ไม่รู้ว่าใครหักใครนะอันนี้ต้องคิดเอาเองว่าเขาวางงานให้ซ้อลักเนี่ยโดนความผิดทางอาญาเรื่องซื้อขายวุฒิแล้ววางแผนกับมหาลัยพิษณุโลก แล้ววางแผนกับมหาลัยพิษณุโลกแล้ววางแผนกับมหาลัยพิษณุโลกเพื่อให้ซ้อลักเนี่ยมีความผิดโดยใช้สื่อโดยใช้ FC เนี่ยเป็นคนปั่นนะคะว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอันนี้เรามองว่าต่อเราไม่ได้สนใจเรื่องประเด็นนี้นะคะเพราะในส่วนตัวคือไม่ได้ทำแต่ต้องถามกลับไปว่าใครกันแน่ที่เป็นนะคะ
ว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเนี่ยแล้วมีคนออกมาว่าอ่ะแม่ปุ๊กกี้อยู่ที่นั่นเนี่ยแม่ปุ๊กกี้ไม่มีแสงอันนี้แม่ปุ๊กกี้อยากจะชี้แจงยังไง
จริงๆพี่มีแสงของพี่อยู่ในตัวอยู่แล้วทั้งหน้าที่การงานธุรกิจครอบครัวแล้วก็ความเป็นอยู่ทางด้านการเงินทางด้านสังคมเนี่ยแสงของเราเนี่ยเรามีของเราอยู่แล้วคุณภาพของเราเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วซึ่งเราเนี่ยถ้าพูดไปถึงเรื่องการศึกษาพี่ก็จบจากมหาลัยดังซึ่งพี่ก็ทำงานของพี่เนี่ยช่วยเหลือสังคมมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรต่างๆที่พี่ทำไฟฟ้านิวเคลียร์ไฮโดรเจนอะไรพวกนี้เนี่ยเราทำด้วยจิตอาสาของเราทั้งหมดอันนี้คือเป็นจิตอาสาระดับประเทศนะคะแล้วก็สอนก็สอนฟรีนะคะสอนให้กับนักศึกษาต่างๆเราก็สอนฟรีจิตอาสาของเราอย่างนี้เนี่ยบริจาคเงินให้กับนักศึกษาที่ไม่มีทุนการศึกษาแต่พี่ก็ไม่ได้มานั่งป่าวประกาศว่าฉันทำนะแต่มันมีหลักฐานมีพยานแล้วก็มีคนรู้เห็นซึ่งโครงการอย่างเงี้ยเราทำของเรามาเนี่ยค่อนข้างที่จะนานแล้วนะคะ ใช่
มีเรื่องไหนอีกไหมที่พี่ยังไม่เปิดตอนเนี้ย เหลืออีกเยอะ
พี่คือจริงๆเนี่ยถามว่าหลักฐานที่มันมีเนี่ยมันมีเยอะค่ะแต่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดได้เพราะมันจะไปกระทบกับงานที่เขาบอกว่ามันจะใหญ่อะไรอย่างนี้อันนี้เราจะชี้แจงถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูอยากจะเห็นเอามาดูได้สำหรับเราแล้วก็ถ้ามันหนักกว่านั้นพี่อาจจะเปิดก็ได้นะ ถ้าอยากจะคือทุกวันนี้เนี่ยเขาไลฟ์ด่าเลยพี่ไม่ได้สนใจค่ะเพราะพี่ก็ไม่ได้ให้ค่าเหมือนกันเพราะว่าคำพูดเนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วว่านิสัยของใคร แต่ละคนเนี่ยมันเป็นแบบไหนเหมือนนิสัยของพี่เราก็รู้ว่าเป็นแบบไหนนิสัยของพี่เจมส์เราก็รู้แบบไหนนิสัยของใครเราก็รู้ว่าเป็นคนแบบไหนคือถ้าเกิดว่าให้มองคนทั่วไปหรือว่าผู้เสียหายที่มองอ่ะเขาก็เอามาหารศูนย์กันหมดนะคะ
แต่ที่ว่าที่เปิดเนี่ยถ้าเปิดมานี่พังเลยนะพี่
ไม่ทราบค่ะเพราะเขาอาจจะไม่พังก็ได้เพราะว่าเขาก็มีความมั่นใจในตัวเองอยู่นะ <laughs> ทุกอย่างพี่ว่าจบที่กฎหมายละกันค่ะเพราะว่าในความผิดตรงนี้เนี่ย13น่าจะเป็น13หมายแล้วก็ออกหมายไปเนี่ยค่อนข้างที่จะทยอยออกกันไปแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นอาญาแผ่นดินหมดเลยไม่ว่าจะเป็นฉ้อโกงประชาชนหรือว่า ร่วมกันฉ้อโกงอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าปลอมแปลงเอกสารซึ่งในของมหาดไทยเนี่ยเขาก็ดำเนินการอย่างเร็วเลยเนาะพี่เนาะท่านชาดาเนี่ยรับงานแบบว่าโอ้ยดำเนินการอย่างไวแล้วก็วันนั้นมีท่านอธิบดีกรมการปกครองมาดูแลแล้วก็กำชับแบบโอ้โหท่านทำงานได้ไวมากค่ะท่านบอกว่าท่านทำงานมาก่อนหน้าที่เราจะไปร้องเรียนด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าท่านตรวจสอบอยู่แล้วกับ ผู้ว่าทางนนทบุรีอะค่ะ
ครับสุดท้ายละถ้าในอนาคตเนี่ยเราจะยังกลับไปเป็นเพื่อนกันไหมหรือว่าทุกอย่างจบแล้ว
ค่ะ คือพี่ถามว่าคำว่าเพื่อนน่ะพี่ไม่เคยมีให้เขานะแต่พี่เป็นคนแค่รู้จักแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือแค่นั้นเองคือคำว่าเพื่อนของพี่เนี่ยต้องคบกันนานๆเป็นปี2ปี3ปีแต่พี่คบกับเขารู้จักเขาใช้คำว่ารู้จักเนี่ยแค่5เดือนจะมาใช้คำกับคำว่าเพื่อนกับพี่ไม่ได้นะคะพี่แค่เข้าไปช่วยเหลือในสิ่งที่เขาอยากจะให้ช่วยพอเราช่วยเสร็จเราก็แค่เดินออกแค่นั้นเราไปเห็นอะไรที่มันไม่ดีเราก็ไม่ได้พูดนะคะแต่เราแค่ถอยตัวเราเองออกมาในการคบคนของพี่แต่ละครั้งเนี่ยพี่ให้ 100% แล้วพี่ค่อยถอยออกมานี่คือกำมลสันดานของพี่เป็นแบบนี้แต่ถามว่าทุกวันนี้จะให้ออกมาไลฟ์สดพี่ไม่ไลฟ์อะค่ะเพราะว่าพี่งานพี่เยอะมากแล้วอีกอย่างหนึ่งธุรกิจของเราเนี่ยหลายตัวจะให้เรามานั่งไลฟ์สด อาจจะเป็นในอนาคตที่เขาเรียกว่าธุรกิจเราชัดเจนแล้วนะคะแล้วณตอนนี้เนี่ยเรามีความสุขกับการดำเนินงานของเราซึ่งมีผู้ใหญ่รอบๆตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะสังคมพี่เป็นสังคมที่ไม่ได้ยินดีกับการกระทำผิดและสังคมประเทศไทยเนี่ยนะคะเป็นสังคมที่ไม่ได้ชื่นชอบกับคนที่กระทำความผิดแล้วมาหน้าลอยหน้าชื่นตาบานอย่างเงี้ยเขาก็ยังมองว่าผิดก็คือผิดไม่สามารถที่จะพลิกดำให้เป็นข่าวได้นี่คือสังคมไทยนะคะแต่ เราเข้าใจคำว่าเป็นกลุ่มแค่กลุ่มกลุ่มหนึ่งอ่ะเหมือนพี่เป็น FC พี่เจมส์ต่อให้พี่เจมส์เป็นแบบไหนอะเราก็ยังให้กำลังใจแต่ถามว่าให้เขามายืนข้างพี่เจมส์ไหมถ้าพี่เจมส์เป็นคนที่กระทำผิดแบบเนี้ยมีหมาย 13 คดีอย่างเงี้ยก็น้อยคนนะคะที่จะมา เพราะพี่ตัวพี่เองพี่ก็ไม่กล้ายืนนะพี่ก็อายเหมือนกัน
โอเคครับ
ค่ะ